สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมช่องกุ๊กสองสี่หก Tarot Channel นะคะ เป็นช่องที่ทำคลิปหรือคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับดวงดวงของแต่ละราศีแต่ละธาตุนะคะ วันนี้ก็ตั้งใจที่จะมาทำคอนเทนต์หรือทำคลิปที่เกี่ยวกับชาวราศีเมษในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ว่าชาวราศีเมษจะจะมีเรื่องใดๆเกิดขึ้นมาบ้างนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก่อนอื่นช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ในการทำคอนเทนต์ต่างๆออกมา เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้ามารับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ตอนนี้ก็เพื่อความไม่ให้เสียเวลาก็ได้เปิดหน้าไพ่สิบใบไว้แล้วนะคะสำหรับชาวราศีเมษใบแรกที่ได้เลยก็คือ The Fool นะคะ The Fool นี่หมายความว่าการเป็นอิสระหรือการได้อิสระเสรีไม่ชอบถูกครอบงำหรือชอบไม่ชอบให้ใครมาบังคับกฎเกณฑ์ใดๆให้อยู่ในกรอบมากนักนะคะ เป็นคนที่ชอบใช้จินตนาการ เป็นคนชอบเดินทาง มีโอกาสท่องเที่ยวก็อยากจะไปนะคะ แต่ในเดือนในสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ชาวราศีเมษต้องเคลียร์บางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันค้างค้างตั้งแต่อดีตมา อาจจะเป็นการงานความรักหรือการเงินหรือสิ่งใดๆก็ตามนะคะ ที่ค้างค้างมาจนถึงปลายเดือนกรกฎานะคะ พอเข้าเดือนสิงหาคม ชาวราศีเมษก็ได้เป็นอิสระนะคะ The Fool เกิดขึ้นมานะคะ ได้เป็นอิสระทั้งทั้งได้ปลดปล่อยสิ่งที่เป็นพลังลบออกไปนะ คงเหลือไว้แต่พลังงานบวกนะคะ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ชาวราศีเมษได้เคยพบเจอหรือเคยผ่านพ้นมาเนี่ยก็ฝ่าฟันมาด้วยตัวเองนะคะ เราชาวราศีเมษเนี่ยมีความตั้งใจความสุขนะคะ ความพยายามที่จะสร้างเม็ดเงินนะคะ อยากจะรวย อยากจะมีความสุข สร้างครอบครัวให้สมบูรณ์นะคะ ตอนนี้ชาวราศีเมษบอกว่าฉันอยากจะหลุดพ้นจากพันธนาการต่างๆที่ทำให้ฉันไม่มีความสุข ที่ทำให้ฉันเครียด ที่ทำให้ฉันคิดมากนะคะ ชาวราศีเมษอยากมีโอกาสนะคะ ที่จะสร้างเม็ดเงินได้มากๆนะคะ เพื่อที่จะสร้างครอบครัวให้มั่นคงและแข็งแรงนะคะ ชาวราศีเมษได้รับโอกาสดีๆ บางท่านอาจจะได้เปลี่ยนงานใหม่ บางท่านอาจจะได้ย้ายหรือขยับตำแหน่ง หรือได้งานดีๆเกิดขึ้น ได้โอกาสดีๆจากหัวหน้างาน จากเพื่อนร่วมงานนะคะ ตอนนี้ทุกคนนะคะมีความรู้สึกว่าชาวราศีเมษเป็นอิสระนะคะ เป็นอิสระเสรีแล้ว สามารถที่จะทำการสิ่งใดก็ได้นะคะ เป็นบุคคลที่อยู่ในความ ความสุขความสมปรารถนานะคะ เป็นสิ่งที่ชาวราศีเมษปรารถนามาโดยตลอด ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่จะได้ยืนยันตัวตนและทำในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะคะ ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ทำในงานที่ตัวเอง เอ่อตั้งใจไว้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ปัญหาอุปสรรคก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ยังคงต้อง ฝ่าฟันไปนะคะ ก็จะ ทำให้คนราศีเมษเนี่ย สร้างสรรค์ผลงานออกมาได้ หรืออยู่ในอยู่ในงานใหม่ได้อย่างมีความสุขนะคะ และยังมีเงินที่เหลือเฟือจากการหามาได้แบ่งปันช่วยเหลือผู้คนนะคะ แบ่งปันความสุข แบ่งปันในสิ่งที่คนอื่นขาดและเราสามารถเติมได้ ชาวราศีเมษเป็นคนที่มี จิตใจดีนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการอันเป็นเลิศนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ จงใช้ส่วนที่ดีของเรานะคะ เพื่อ สร้างสร้างสิ่งที่เอ่อ เป็นพลังงานบวก หรือสร้างในผลงานที่เราตั้งใจจะทำให้เกิดขึ้นนะคะ ให้ ให้เป็นรูปธรรมออกมาให้ได้นะคะ เมื่อเราเคลียร์สิ่งต่างๆแล้ว ชาวราศีเมษก็ไม่มีอะไรที่จะต้องคั่งค้าง ภายในใจอีกนะคะ เราจะมาถาม ไพ่ออราเคิลกันนะคะว่า ชาวราศีเมษจะต้อง เอ่อ มีสิ่งใดที่จะต้องควรทำหรือควรระมัดระวังจากการงานกันบ้างนะคะ ไพ่ออราเคิล ออกมาว่า หยางนะคะ หยางหมายถึงพลังงานที่เป็นแสงสว่าง ความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์ ความรุ่งเรืองนะคะ ไพ่หยางออกมานี่บ่งบอกถึง คุณจะได้รับความรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน คุณจะได้รับความสมดุลจากโลกใบนี้ คุณจะได้รับสิ่งดีๆจากจักรวาลนะคะ ใบที่สอง Exchange Gift นะคะ นั่นหมายถึงของขวัญจากจักรวาลหรือสิ่งใหม่ๆ งานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณนะคะ คุณจงตั้งใจทำแล้วก็ทุ่มเทกับงานที่ได้มานี้ ทุ่มเทกับโอกาส ที่ได้รับเข้ามานะคะ ใช้โอกาสใหม่ๆให้เกิดผลงาน ให้เกิดแนวความคิดสร้างสรรค์ ให้เกิด จินตนาการที่ดีนะคะ ให้ทุ่มเทกับความคิดกับการงานนะคะ บี ทู บี บี ทู Fair นะคะ บี ทู Fair ชีวิตก็คือประสบการณ์ที่จะทำให้คุณเติบโตนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณจะช่วยทำให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโต การงานของคุณเจริญเติบโตและงอกงาม นกฮูกเป็นสัญลักษณ์ของจินตนาการนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ ต่างๆที่อยู่ในอยู่ในไพ่ใบนี้ ซึ่งบ่งบอกแล้วว่าคุณเป็นคนที่ สบายๆนะคะ แต่ก็มีความยุติธรรมในในตัวคุณเอง ในเมื่อคุณจะจับจะทำสิ่งไหนสักอย่าง คุณจะทำมันให้ออกมาดี ไม่เอารัดเอาเปรียบใครนะคะ สิ่งที่คุณจะ ทำหรือจะพูดสิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ตัวนี้จะมีตาชั่งอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่า ตาชั่งนี่หมายถึงความยุติธรรม ความถูกต้องนะคะ เขาทำทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่ ที่เอ่อไม่ไม่ผิดต่อกฎหมายนะคะ และสามารถใช้จินตนาการสร้างความเติบโตให้กับตัวเองได้นะคะ ในเรื่องของการงานก็ได้รับโอกาสใหม่ๆ ได้งานใหม่ๆ กลับเข้ามานะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของ ความ การเงินล่ะคะ ในเรื่องของการเงิน ชาวราศีเมษ ในเรื่องของการเงินของเราชาวราศีเมษ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Job Boost นะคะ Job Boost นะคะ หมายความว่า เอ่อ เราควรเริ่มทำจากสิ่งเล็กๆ ไม่ควรโฟกัสอะไรที่ใหญ่เกินไปในตอนนี้นะคะ เอ่อ เหมือนกับว่าเป็นไม้กวาดนะคะ เป็นไม้กวาดที่สวยงาม เหมือนกับถ้าเรามีฝันที่ยิ่งใหญ่หรือเรามีจินตนาการที่ใหญ่เอามากๆ เราก็ไม่ควรโฟกัสในงานที่ใหญ่เกินไป ในตอนนี้นะคะ ทำในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ทำจากเล็กไปหาใหญ่เพื่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองงอกงาม และสมความตั้งใจของเรานะคะ ถ้าเราจินตนาการ หรือมีฝันที่ใหญ่มากๆ แล้วเรา โฟกัสแต่สิ่งที่เรา ตั้งความปรารถนาหรือความเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของเราไว้แต่เพียงอย่างเดียว แต่การลงมือทำของเรายังไปไม่ถึง มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเอ่อ เราเหนื่อยเราท้อนะคะ แต่ถ้าเราเริ่มจากสิ่งเล็กๆไปก่อน ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆโฟกัส ค่อยๆทำแล้วค่อยๆขยับมันขึ้น เป้าหมายที่ใหญ่เราก็จะไปถึงได้นะคะ ฉะนั้นก็บ่งบอกถึงการเงินว่าเราก็เก็บเล็กผสมน้อยนะคะ อย่าเพิ่งอยากจะได้มากๆในในคราวเดียวนะคะ ค่อยๆทำไป ค่อยๆสะสมเงินไป เราก็จะได้การเงินที่สมบูรณ์แบบ เราก็จะเป็นคนที่เหลือกินเหลือเก็บเหมือนกันในช่วง หน้าไพ่ช่วงแรกที่ออกมา ก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเรา จะเป็นเศรษฐี เราจะร่ำรวยได้จากการงานที่เราทำ แต่เราอย่าใจร้อนกับเป้าหมายหรือ สิ่งใหญ่ๆ ก้อนเงินก้อนใหญ่ๆ ที่เราตั้งใจไว้ว่าเราจะทำมันให้ได้ ถ้าเรามุ่งมั่นหรือเราเครียดกับตรงนั้นมากเกินไป โดยที่เรายังไม่หันกลับมามองสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย ให้สำเร็จไปก่อน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เพื่ออนาคต เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของเรา เงินที่เราปรารถนา ความมั่นคงที่เราปรารถนาย่อมได้อยู่แล้วนะคะ อ่า ไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกมาแบบนั้นนะคะ แล้วความรักของชาวราศีเมษล่ะ ความรักของเราชาชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เราจะมาดูความรักของชาวราศีเมษกันค่ะ ชาวราศีเมษได้ Soulmax นะคะ Soulmax หมายถึงตรงนี้หมายถึงนกเพนกวินนะคะ นกเพนกวินเป็นคู่ ตัวนี้เขาบ่งบอกว่าคุณได้พบกับคนรักหรือสิ่งคนที่คุณ คนที่คุณรัก คนที่คุณอยู่ใกล้ คนที่คุณคบหาดูใจ ก็คือคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ เป็นคนที่อยู่ด้วยกันแล้วพูดภาษาเดียวกันนะคะ พูดภาษาเดียวกัน ทำในสิ่งที่รักเหมือนกัน และส่งเสริมกันให้เจริญเติบโตงอกงามได้นะคะ ไพ่โซแม็กซ์ตัวนี้ตัวนี้ทำให้คนที่ราศีเมษ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานานับประการไปได้นะคะ ด้วยความที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน คิดตรงกันนะคะ ทำตรงกัน เพราะฉะนั้นไม่มีสิ่งที่ควรกังวลในเรื่องของความรักนะคะ ถือว่าเป็นคู่ที่ เกื้อหนุนเกื้อกูลกัน เป็นคู่บุญกันนะคะ เป็นเนื้อคู่ที่ สวรรค์ส่งมา จักรวาลส่งมา ก็ให้คุณมั่นใจในความรักครั้งนี้ และเดินหน้าต่อไปนะคะ โดยที่ไม่ต้องกังวลหรือวิตกสิ่งใดๆ อยู่กับปัจจุบันแล้วอนาคตของคุณก็จะพบกับความสุขได้นะคะ ชาวราศีเมษก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของความรักในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เพราะว่าความรักของคุณค่อนข้างโรแมนติก ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะ ไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆ ที่จะทำให้คุณสองคนแยกจากกันได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้บอกมาแล้ว ในทุกอย่างที่เราชาวราศีเมษจะเจอก็จะขอสรุปนะคะว่าในเรื่องของการงานเดิมเดิมของชาวราศีเมษก็ให้คุณเคลียร์นะคะ เคลียร์เพื่อที่จะเริ่มต้นกับงานใหม่นะคะ หรือกับโอกาสใหม่ๆที่ ที่เอ่อรอคอยเราอยู่นะคะ หรือเราทำอยู่แล้ว เราอยากที่จะทำให้เขาเติบโตมากขึ้น อยากใช้เวลากับเขามากขึ้น เราก็สามารถทำได้นะคะ มีความสำเร็จในงานครั้งนี้ และความรักของคุณก็เป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงนะคะ มีความราบรื่นในการคบหาสมาคมกันนะคะ แล้วก็ทำให้มีความโรแมนติก มีความช่วยเหลือเกื้อกูลในแนวของทั้งความคิดสร้างสรรค์ในแนวของความรัก ความอบอุ่นการดูแลนะคะ มีการ support ซึ่งกันและกันนะคะ ในในทุกๆเรื่องพูดพูดจาภาษาเดียวกันนะคะ ทำให้คนราศีเมษค่อนข้างที่จะ happy นะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ ก็ยินดีด้วยนะคะกับชาวราศีเมษ คลิปต่อไปก็หวังว่าคงได้รับการติดตามชมนะคะ จากท่านผู้ชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ